ชมคลิปวันนี้ให้จบครับ วันนี้แฟนๆมิสเตอร์ชนจะได้รู้วิธีการผสมพันธุ์กล้วยไม้ แปลกๆสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชน วันนี้มิสเตอร์ชน นำต้น กล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นกล้วยไม้ป่าธรรมชาตินะครับ ก็ มีแหล่งกำเนิดอยู่แถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย นะครับ ก็ตัวนี้คือกุหลาบเหลืองโคราชครับ เป็นไม้ที่ สวยงามนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ วันนี้เจ้าต้นนี้เขามีดอกถึง2ช่อด้วยกัน มิสเตอร์ชนก็ ทำการ เก็บเกสรนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ไปดูคลิปการเก็บเกสร กล้วยไม้นะครับ ก็ นี่เลยครับทำแบบนี้เลยนะครับ ใช้ปลายไม้จิ้มฟันสะกิดเอา กระเปาะเกสรที่อยู่บนจมูกเกสรนะครับของดอกกล้วยไม้นะครับ เอามาใส่ไว้ในแคปซูลแบบนี้เลยนะครับ ดอกกล้วยไม้ที่เรามีความรู้สึกว่าเราชอบเนี่ย เราสามารถจะเก็บเกสรเอาใส่แคปซูลไว้เนี่ยได้ถึง 2 ปีด้วยกันนะครับ ในอุณหภูมิในช่องผักนะครับ ในตู้เย็นเนี่ยที่เหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แคปซูลไว้แบบนี้เลย และที่สำคัญครับลืมไม่ได้เลยนะครับ เขียนไว้ด้วยว่ามันคือ กล้วยไม้อะไรก็ตัด แท็กเล็กๆนะครับ ใส่ไปในแคปซูลนี่ผมขยายภาพไปดูจริงๆแล้วแคปซูลยาแล้วครับ มันเม็ดนิดเดียว ผมก็เขียนไว้ว่าเหลืองโคราชนะฮะซึ่งก็เป็นที่รู้กันเวลาผมจะเอามา เวลาผมเจอกล้วยไม้อื่นที่มันบานหลังจากนี้ไปเนี่ย ผมก็นึกจินตนาการขึ้นมามันน่าจะเอามาผสมคู่นี้คู่นั้นจับคู่วิวากันเลย แต่งงานกันซะนะ ถ้าหากว่าอย่างตัวนี้ครับ ผมเอา เกสรที่ผมเก็บไว้นานและเป็นเกสรของเข็มแสดนะครับ ซึ่งเขาบานไป 2-3 เดือนที่แล้วอ่ะ ทีนี้ จะสังเกตเห็นว่า ผมเอาไม้จิ้มฟันไปจิ้มบริเวณอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที จิ้มเพื่ออะไรฮะ มันจะมีน้ำเหนียวเหนียว อยู่นะในแอ่งเกสรตัวเมียเนี่ย จิ้มปลายไม้จิ้มฟันเข้าไปปั๊บเวลาเราเอาไอ้ไม้จิ้มฟันไปแตะไอ้ที่เกสรที่เราเก็บไว้ เกสรมันจะติดปลายไม้จิ้มฟันมาเลยนะครับ มันก็จะทำให้การผสมพันธุ์ครั้งนี้ง่ายขึ้นผมทำดูอีกทีนะปลายไม้จิ้มฟันตอนนี้มันเหนียวแล้วพอเราจิ้มเข้าไปที่แอ่งเขาหลายทีแล้ว คือ เกสรตัวผู้เนี่ยครับเขาจะอยู่บริเวณจมูกนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ย นะครับ ดอกนี้เรายังไม่ได้เอาเกสรออกสะกิดจากจมูกออกปุ๊บมันมีเกสรอยู่เห็นไหม เราสะกิดทิ้งไปเลย เพราะว่าเราเก็บไว้พอแล้วนะครับ ถ้าหากเราไม่สะกิดออกวันดีคืนดีมดผึ้งนะครับ มันมาช่วยเราผสมพันธุ์เราผสมไว้ เพราะไปติดฝักอ้าวกลายเป็น ตัวมันเองเข้าตัวมันเองไปซะงั้นนะหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะออกมาเสียเวลาครับเพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์ก็สะกิดมันทิ้งไปเดี๋ยวจะมีผู้ช่วยมาช่วยเราผสมนะครับก็เป็นอันว่า คู่นี้ เป็นเหลืองโคราชนะครับผสมกับ เข็มแสด ก็ไม่รู้ว่ามีใครทำแล้วยังนะครับแต่ว่านี่แหละครับที่ผมบอกชมคลิปของมิตรชนให้จบนะครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับในเมื่อมันมีดอกหลายดอกวันนี้จินตนาการ ไปไกลเลยครับเอาช้างช่อชะลูดนะครับช้างช่อชะลูดนี่ก็เกิดจากการเอา ช้างนะครับ ลินโคไตลิสเนี่ยไปเข้ากับอายาเลสมันก็คือตระกูลเดียวกันเข้าตระกูลเดียวกันนะครับออกหน้าตาออกมาเป็นช้างช่อชะลูดทีนี้ผมเก็บเกสรเจ้าช้างช่อชะลูดไว้เนี่ย ครับ เก็บไว้ ตั้งแต่ 2-3 เดือนแล้วแหละครับพอใกล้มันออกดอกใกล้ๆกันกับเข็มแสดแหละครับ ทีนี้ก็มาจินตนาการว่าถ้าเอาไอ้ตัวนี้เป็นกุหลาบเนาะ กุหลาบอะไรดิสนะครับเอามาเข้ากับลินโคสไตลิส ช้างช่อชะลูดนี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลช้างนะครับเป็นช้างเข้าช้างนะครับก็เอามา ใส่กับ อะไรดิสถือตระกูลกุหลาบนะทีนี้แหละ ถ้ามันติดนะ โอ้โห มัน จินตนาการมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยนะ นี่แหละครับคือความสนุก ความลุ้นความเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันออกมาแล้วมันสวยเนี่ยมัน เราเป็นคนผสมพันธุ์นะไม้ในการผสมพันธุ์แต่ละครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าเอาคู่ผสมที่คนเคยมีคนทำมาแล้วเราไปทำซ้ำเขาเนี่ยมันก็จะออกไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่าลักษณะของแต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน แต่ลักษณะทั่วไปเนี่ยจะเหมือนกันทางกายภาพนะแต่ลักษณะของแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันผมอธิบายยังไงนะเช่นช่อยาว สีสันของดอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ผัวเมียคู่หนึ่งนะครับ กับลูกของอีกคู่หนึ่ง ออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันครับแต่มีแขนมีขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นลักษณะทางกายภาพอธิบายอย่างนั้นดีกว่านะ ก็ เป็นอย่างนี้แหละครับตามที่ผมอธิบายนี่เลยนะครับส่วนการผสมพันธุ์ก็นี่เห็นไหมครับ บางคนเนี่ยครับเขาจะเด็ดกลีบปากออก ผมก็เห็นมาหลายๆท่านนะครับเวลาผสมพันธุ์เสร็จเขาเด็ดกลีบปากออกแบบนี้เลยเห็นไหมดึงกลีบปากออกปั๊บแบบนี้เลย เหตุผลเพราะอะไรจริงๆจะเด็ดหรือไม่เด็ดไม่มีผลครับ ถ้ามันติดเกิดการปฏิสนธิขึ้นมาเนี่ย มันก็รุ่งเช้าของวันสองวันนะครับสีมันก็จะซีดนะครับให้เราเห็นเลยล่ะรู้ว่าเขาติดเนี่ยเห็นสีซีดๆจะๆเลยแหละนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับเป็นเกสรของ เจ้ากุหลาบโลเลนเซียนะครับ ผสมกับ มาลายแดงหรือกุหลาบแม่เมยนะครับซึ่งทำมาแล้วทอดหนึ่งเป็นคู่ผสมคู่นี้นะครับดอกสวยงามมากนะครับหน้าตาไปทางโลเรนเซียเยอะนะครับแต่ว่าที่สำคัญช่อยาวครับยาวตะเหลนเป๋เลยแหละ ก็ ผมก็ เก็บเกสรไว้นะครับแล้วทีนี้ก็เอามาเข้ากับเจ้าเหลืองโคราชตัวนี้เลยยัดเข้าไปในแอ่งแบบนี้เลยครับ ถ้าเกสรเม็ดใหญ่ๆมันก็พอมองเห็นง่ายๆเนาะเกสร ด้วยกล้วยไม้บางชนิดเล็กนิดเดียวถ้าไม่ใส่แว่นนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็พอผสมเสร็จก็ผูกไว้ที่ ผูกป้ายไว้ที่ก้านของดอกครับนะครับเพราะว่า ติดไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเพราะว่าถ้าติดเนี่ยเขาจะ บริเวณก้านของดอกเนี่ยเขาจะบวมบวมบวมแล้วจะกลายเป็นเหมือนตั้งท้องนะครับแล้วจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน อันนี้ อีกเบอร์นึงครับเนื่องจากดอกเหลืองโคราชมันเยอะนะครับผมก็เอาช้างกะเข้าไปใส่นะครับช้างกะว่า ถ้าติดเนี่ย มันโหระหว่างกุหลาบกับช้างเนาะ แล้วดอกมันมีจุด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 แบบกระนะช้างกระนะ มีกลิ่นหอมไอ้สองตัวนี้มีกลิ่นหอมทั้งคู่เนี่ยคิดไปนั่นนี่นะมันสนุกตรงนี้แหละนะแล้วก็ถ้าผสมพันธุ์เป็นแล้วเนี่ย ถ้าเพาะเองเป็นด้วยทีนี้แหละสนุกละอ่ะอีกเบอร์นึงครับดอกยังเหลือนะครับ ใส่เจ้า เอื้อง กุหลาบอินทจักรซึ่งเป็นไม้หายากเลยครับผมเก็บเกสรไว้มันบานมาเนี่ยคือ เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีใครมีนะ กุหลาบอินทจักรเนี่ยหายากมากเพราะเป็นไม้ไทยใกล้สูญพันธุ์เลยแหละในธรรมชาตินี่ก็หายากแล้วไม่แทบไม่มีเลยผมมีเกสรอยู่นะครับเพราะว่าผมมีเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ติดฝักตัวมันเองไว้แล้วด้วยนะครับก็ฝักก็สมบูรณ์ดีได้ฝักเดียว พอติดผสมเสร็จเรียบร้อยนี่มีนกมันเห็นดอกกล้วยไม้ไม่ได้แล้วนกเนี่ยมันมาจิกไปโอ้โหผมเสียดายมากเลยมันเหลืออยู่ฝักหนึ่งก็ ต้องเวลาเข้าเพาะเนี่ย พลาดไม่ได้เลยนะต้องทำแบบปานีตมากๆเลย บางทีแบบถ้าฝักเยอะๆนี่นะ เวลาเข้าไปเพาะเนี่ยเราก็ไม่เกรงวันนี้มาอัปเดตนะครับ เราได้ทำการ ผสมพันธุ์ กล้วยไม้ กุหลาบเหลืองโคราชเอาไว้ต้นนี้นะครับ ซึ่งณวันนั้นเนี่ย เราทำ ไปวันที่ เดี๋ยวดูป้ายนิดหนึ่งนะครับ22 พฤษภาคม 65 วันนี้วันที่ 9 มิถุนา 65 นะครับ ก็ผ่านมาระยะหนึ่ง ก็ฝักก็เริ่ม เติบโตนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่เราผสมพันธุ์ไว้ ป้ายนี่ครับมันหล่นไป ก็แสดงว่าเราไม่ได้ฝักนะป้ายเขาก็เลยร่วงไปพร้อมกับก้าน เอาละครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบกัน ว่า เราผสมข้ามสายพันธุ์ไว้ หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าได้อะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็น กุหลาบเหลืองโคราชนะครับ เข้ากับมิมิปาเมอร์ได้ฝักเลยครับนี่ครับฝักนี้ นะครับ ก็เป็นกุหลาบเหลืองโคราชเข้ากับ มิมิปาเมอร์นะครับ เป็นฝักนี้เลย นะครับ อีกฝักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นฝักอะไร นะครับ ก็ฝักนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวดูนิดครับ โคราชเข้ากับ กุหลาบแม่เมยนะครับ ก็ได้ฝักเหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า เอื้องมาลายแดงนะครับ หรือว่ากุหลาบแม่เมยนะครับ ก็ได้แปลกๆมา2ฝักแล้วนะครับ ที่เหลือร่วงเกือบหมด ส่วนเจ้าฝักนี้ครับ เจ้าฝักนี้ ก็คงต้องดูนิดนึงว่าเป็นฝักอะไร โคราชเข้ากับเข็มแสดครับ ตัวนี้ กุหลาบเหลืองโคราชเข้ากับเข็มแสดนะครับ ก็เป็น อะไรที่ ช่อนี้นะครับ ได้มา3อย่าง ด้วยกัน นะครับ ก็ถือว่า รอลุ้นครับ เดี๋ยวพอฝักพอได้อายุ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นเพาะกันทีว่าจะได้ต้นอีกเปล่าหรือไม่นะครับ ก็ อีกช่อหนึ่งครับ มาดูอีกช่อหนึ่ง ช่อนี้ ก็มีติดอยู่หลายฝักเหมือนกันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมี1ฝัก2ฝัก3ฝักนะครับ4ฝัก5ฝัก นะครับ ได้5ฝัก แต่ไม่รู้ว่าเป็น อะไรนะครับ เราเข้าไว้นะครับ ผสมพันธุ์ไว้ เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับ อันนี้เป็นเซลล์ นะครับ เซลล์1ฝัก ตัวนี้ก็เป็น เซลล์อีกเช่นเดียวกันนะครับ เซลล์ ตัวนี้ก็เป็นเซลล์ ปรากฏว่า1ฝักนี้นะครับ2ฝักนี้ แล้วก็3ฝักนี้นะครับ เป็นเซลล์ทั้งหมดนะครับ3ฝักนี้เซลล์แต่2ฝักล่างเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเผื่อจะได้ สายพันธุ์แปลกๆมั่งนะครับ อันนี้ก็เป็น กุหลาบเหลืองโคราชผสมกับเอื้องอินทจักรครับ กุหลาบอินทจักรโอ้เบอร์นี้เข้าท่าเลยล่ะอินทจักรได้2ฝักครับ อ๋อก็เป็น สรุปนะครับก็คือ ได้3ฝักนี้นะครับ3ฝักนี้เป็นเซลล์เป็นกุหลาบเหลืองโคราช นะครับเข้าตัวเองนะครับแล้วอีก2ฝักนี้นะครับ2ฝักนี้เลย เป็น กุหลาบเหลืองโคราชผสมกับกุหลาบอินทจักรนะครับก็ เดี๋ยวเรา รอให้ฝักเหล่านี้ได้อายุนะครับ ก็มี ฝักบนนี้อีกช่อหนึ่งเมื่อกี้นี้ทบทวนอีกทีเป็นเข็มแสกนะครับ แล้วก็ เหลืองโคราชเข้ากับ มิมิปาเมอร์ฝักหนึ่งนะครับแล้วก็เหลืองโคราชเข้ากับกุหลาบแม่เมยหรือว่ามาลัยแดงนะครับ ก็เป็นไม้ผสม แปลกๆนะครับเอาไว้ลุ้นนะฮะ ก็นี่แหละครับคือการ ผสมพันธุ์กล้วยไม้ให้ได้สายพันธุ์แปลกๆก็เวลาอยู่ว่างๆก็ถือว่าทำไว้เป็นงานอดิเรกนะครับ ก็เผื่อว่าออกมาสวยงามก็จะได้ ทำการตลาดนะครับก็สนุกดีครับ ถ้าว่างๆเพื่อนๆหรือแฟนๆช่องมิตรชนจะลองทำ เลียนแบบแบบนี้บ้างก็ได้นะครับ ครับก็เป็นอันว่า เราก็ได้ของแปลกๆมา 8 ฝักด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ปกติเนี่ยถ้าผสมข้ามสายพันธุ์มันได้ฝักยากมากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมิสเตอร์ชนมาทำคลิปทำสาธิตเนี่ยแหมเหมือนมันเป็นใจ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาดูกันว่า ฝักเหล่านี้นะครับ ได้อายุเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเปิดฝักแล้วไปลุ้นกันครับว่าจะได้ต้นหรือไม่ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ